สวัสดีครับพบกันเช่นเช่นเคยนะครับ กับ ดี ยู Shop นะครับ วันนี้ ลูกค้าต้องการติด wrap film กันรอยด้านในนะครับ อ่าพวกคอนโซลลายไม้ต่างๆเนี่ยกันรอยไว้ไม่ให้มันเป็นรอยนะครับ อ่าตัวนี้เราก็จัดให้นะครับ นี่ครับภายใน ทั้งหมดก็คือ ที่เป็นพวกลายไม้ต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคอนโซลกลาง ตรง นี้นะครับ พวกลายไม้ต่างๆครับ ตอนนี้เคสนี้ดีนะครับ มันจะได้ไม่เป็นรอยนะครับจะอยู่ได้อยู่กับเราไปนานๆนะครับรถสุดรัก นะครับ เดี๋ยวเสร็จแล้วมาอัปเดตอีกทีหนึ่งนะครับ ครับ ครับเรียบร้อยแล้วนะครับ กับการ wrap film ใสนะครับ นี่นะครับใสเนียนไปเลยกับรถนะครับ ฟิล์มตรงนี้เป็นฟิล์มอย่างหนานะครับ อ่าฟิล์มอย่างหนา
ไม่น่าเกลียดไหม
นี่นะครับ อ่านะครับ เรียบร้อยครับผม ขอบคุณครับ